สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เปิดนิทรรศการ TO BE 1 TOGETHER และเว็บไซต์ใหม่ พร้อมเยี่ยมชมศูนย์ EMCC ค่ะ พลตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม เป็นประธานเปิดนิทรรศการ TO BE 1 และร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ TO BE 1 TOGETHER ซึ่งเป็นผลงานของสมาชิกชมรม TO BE 1 จากสำนักงานคุมประพฤติทั่วประเทศ รวมถึงผู้ถูกคุมความประพฤติและอาสาสมัครคุมประพฤติ นอกจากนี้ยังมีสินค้าสวัสดิการของกรมคุมประพฤติวางจำหน่ายด้วย โดยรายได้ส่วนหนึ่งนำไปเป็นทุนประกอบอาชีพให้แก่สมาชิก และสนับสนุนกิจกรรมของชมรม พร้อมกันนี้ได้เปิดตัวเว็บไซต์กรมคุมประพฤติโฉมใหม่ ที่พัฒนาขึ้นเพื่อยกระดับการให้บริการประชาชนในยุคดิจิทัล เพิ่มความสะดวกรวดเร็วและเข้าถึงง่ายยิ่งขึ้น ในโอกาสนี้พันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้มอบทุนสงเคราะห์แก่คนคุมประพฤติต้นแบบจำนวน 3 ราย รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 50,000 บาท และนำคณะผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมเยี่ยมชมศูนย์ควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัว หรือ EMCC Electronic Monitoring Control Center ซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการติดตามดูแลและเฝ้าระวังผู้ที่อยู่ในความดูแลของกรมคุมประพฤติตลอด 24 ชั่วโมง จากนั้นพลตำรวจเอกทวีประธานการประชุมผู้บริหารกระทรวงยุติธรรม ซึ่งที่ประชุมได้รายงานงบประมาณรายจ่ายกระทรวงยุติธรรม และผลการดำเนินงานตามข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม รวมถึงพิจารณารายงานความคืบหน้าแนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อป้องกันการกระทำผิดซ้ำ และแผนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและการจัดทำข้อเสนอโครงการ เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจค่ะ